สวัสดีครับ องค์นี้เป็นพระหางหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง ถือว่าเป็นพระที่ได้รับความนิยมมากในปัจจุบัน องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์พระเนตรจุดนะครับ พิมพ์พระเนตรจุดเนี่ยจะเห็นเป็นจุดนะครับอยู่ที่เปลือกตาของท่านนะครับ ดูความสวยงามของพิมพ์พระเนตรจุดจะมีเส้นใต้คอด้วยนะครับ ถือว่าเป็นพระที่มีพุทธคุณดีนะครับ แล้วก็ได้รับความนิยมมาก สายหลวงพ่อฤาษีลิงดำไม่ควรพลาดเลยนะครับ ผมจะให้ดูด้านหลังดูความคมนะครับ ความชัด ถือว่าเป็นองค์ที่มีสภาพสมบูรณ์แล้วก็สวยงามมากองค์หนึ่งนะครับสำหรับพระหางหมากองค์นี้ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ